เอาละครับ ตอนนี้เรามาแล้วทัศนศึกษานะครับ
ทัศนศึกษา ที่นครปฐมนะคะ
วิดีโอป่ะวิดีโอป่ะ
วิดีโอครับวิดีโอ
สวัสดีค่ะฉันชื่อสุนทรีบางทองนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไกด์ จริงมั้ง กองม่วง
เอาละครับ เรามาทัศนศึกษากันแปดคนนะครับ
แปดคนสวยได้ย้ำว่าแปดคนสวยค่ะ
เอ้ยเจ็ดคนสวยและหนึ่งคนหล่อดิ
สวยตามวันค่ะฉันก็สวยสุดอาคารก็สวยตามมา
คนหนึ่งอ่ะสวยวันไหนอ่ะ
ทำบุญและดูมีรัศมีขึ้น
เราเพิ่งไหว้พระกันเสร็จนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินกันนะครับ
กำลังหาข้าวกินนะคะเยี่ยมเยี่ยมสวยไหมไม่มาอยู่ราชการอันนี้เซมซีเป็นเซมซีมาก็ค่อนข้างจะดีมั้ง
ครับผมวันนี้วันเกิดนุนะครับ ครบอายุ สิบเจ็ด ปี
Birthday to you
แจกคือ
Happy birthday
Happy birthday to you มาไหว้พระทำบุญนะครับ เราจะได้มีสุขร่วมเสพนะครับ
ถ่ายตากล้องมากถ่ายตากล้องมาก
เอาละครับตากล้องครับตากล้องยิ้ม
ขี้เหร่ใช่ไหมคะขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่ใช่ไหมคะ
หล่อมากเลยครับตากล้องเนี่ย
เออ
น่ารักอะ
น่ารักอ่ะ
เอาละครับวันรู้สึกวันนี้จะมีคนเดียวนะครับ ที่รู้สึกไม่ค่อยสนุกกับวันนี้เลย
เพราะว่าเขา
สอบถามหน่อยครับ
คิดถึงใครบางคนอยู่เขาคิดถึงใครบางคนอยู่
โอ้โหดีเลยครับ เขาคิดถึงอยากกลับบ้านครับ เอาละครับ เราจะเดินตามครูประดับไป
แอบถ่ายแม่ประดับปกติเราไม่ถ่ายแต่วันนี้เราไม่อยู่ข้างหน้า
อ่าอ่าครับผมเราจะมาถ่ายข้างหลังก็ได้
ไอเนี่ยไอเนี่ย
มิวจะพูดอะไรกับเกี่ยวกับวันนี้มั้งครับ
ไม่
ไม่
ไม่ใหญ่เลย
เด็ดขาด
แค่พาไปกินไอเนี่ยนะบัวลอยอยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับ ครับผมเราจะไปหาบัวลอยกันครับ
บัวลอยจากเรือนยา
เดี๋ยวแถวเนี้ยไม่มี ถ่ายเลยเลยเลย
ขอหยุด แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย